ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ ศูนย์ปฏิบัติการตามมาตรการในการแก้ไขปัญหาการครอบครองและใช้ประโยชน์ที่ดินป่าภูทับเบิก ในท้องที่ตำบลวังบาลและตำบลบ้านเนินอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการประชุมหารือเตรียมรื้อรีสอร์ทตามคำสั่งคสชที่ สามสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวาระแรกได้มีการสอบถามติดตามความคืบหน้าของการประชุมครั้งที่ผ่านมาซึ่งได้แก่การประสานขอตัวบุคคลจากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยและมหาวิทยาลัยนเรศวรเพื่อตรวจสอบการก่อสร้างและโครงการอาคารรีสอร์ทบนภูทับเบิกรวมทั้งการติดตามผลการดำเนินคดีกับรีสอร์ทที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ตรวจสอบร้องทุกข์กล่าวโทษต่อเจ้าพนักงานสอบสวนแล้วซึ่งอยู่ระหว่างกระบวนการยุติธรรมจำนวน สิบหก รายและกลุ่มที่มีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างอาคารร้านค้าที่พักที่มีวัตถุประสงค์ทางธุรกิจและสภาพสิ่งปลูกสร้างที่ไม่มีความมั่นคงแข็งแรงตามมาตรฐานวิศวกรรมเสี่ยงต่อการพังทลายของดินปิดกั้นทางน้ำไหลอันก่อให้เกิดอุบัติภัยความเสียหายแก่ชีวิตทรัพย์สินของประชาชนรวมทั้งส่งผลต่อระบบนิเวศซึ่งผู้เกี่ยวข้องได้ชี้แจงในที่ประชุมว่ากำลังดำเนินการอย่างเร่งด่วนจากนั้นเป็นวาระที่ห้าแนวทางการปฏิบัติการรื้อถอนอาคารสิ่งปลูกสร้างที่พนักงานเจ้าหน้าที่แจ้งให้รื้อถอนจำนวน สิบเก้า รายให้รื้อถอนภายใน สามสิบ วันนับแต่วันแจ้งผิดประกาศคำสั่งซึ่งครบกำหนดเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเจ้าของไม่ปฏิบัติตามคำสั่งซึ่งในที่ประชุมจะพิจารณาในเรื่องการแจ้งเจ้าของผู้ครอบครองการจัดระบบสาธารณูปโภคการขนถ่ายทรัพย์สินการรื้อทำลายเป็นต้นแต่ทั้งนี้ก่อนที่จะมีการประชุมในวาระดังกล่าวได้มีการเชิญผู้สื่อข่าวและผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องออกจากห้องประชุมโดยเจ้าที่อ้างว่าเป็นภารกิจลับเกรงจะทำให้มีการต่อต้านจากเจ้าของรีสอร์ทที่จะถูกรื้อสร้างความงงให้กับผู้สื่อข่าวเป็นอย่างมากเนื่องจากไม่ได้มีการแจ้งไว้ล่วงหน้าต่อมานายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยภายหลังการประชุมว่าที่ประชุมมีมติที่จะลงพื้นที่เพื่อทำการรื้อรีสอร์ททั้ง สิบเจ็ด แห่งจากทั้งหมด สิบเก้า แห่งที่ยังไม่ดำเนินการตามประกาศโดยกำหนดไว้ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ทั้งนี้จะได้นำประกาศขอให้เจ้าของกิจการทำการเก็บข้าวของทรัพย์สินออกจากพื้นที่โดยจะนำประกาศไปติดในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งหากยังไม่ดำเนินการใดๆเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจะเข้ารื้อและเก็บรักษาทรัพย์สินเหล่านั้นโดยเจ้าของทรัพย์สินจะต้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งค่ารื้อถอนค่าเก็บรักษาทรัพย์สินและหากถึงเวลาเจ้าของทรัพย์สินยังไม่มารับคืนก็จะพิจารณาขายทอดตลาดต่อไปผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวต่อว่าขั้นตอนในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นเจ้าที่จะทำการตัดสาธารณูปโภคก่อนเป็นอันดับแรกทั้ง สิบเจ็ด แห่งที่เหลือไม่ว่าจะเป็นการตัดน้ำตัดไฟเพื่อไม่ให้สามารถประกอบกิจการได้จากนั้นจะทำการเข้าเก็บและรื้อรีสอร์ทตามลำดับโดยคาดว่าจะใช้เจ้าหน้าที่ทั้งทหารตำรวจป่าไม้ปกครองไม่ต่ำกว่า สามร้อย นายและจะดำเนินการต่อเนื่องทุกวันจนกว่าจะแล้วเสร็จ